ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยพนาเบิ้ง
ลุยพุ่นน่ะเบ้
ตัวสวยคือไม่หลายแท้ตัวสวยไหม
ย
โอ้พนาตัวสวยหลายคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ผู้ ยายสอนบ่มีหมองฮอดอันฮอดหมองเข่าบาดนี่เหงา
เอาเลย
ไปพัตเตอร์ไปแล้ว หมวกกับบ่ใส่บ่เห็นเขาใส่ก็เลยบ่ใส่น้ำกันนี่ก็ได้
เอาลุยบาดนี้ทำงานบาดนี้มาแล้ว
เออ เออเอา
หมอนมานั่งมาทำงาน
ผู้ใหญ่เพิ่นก็มีหยังมีแต่แต่ไทยเอาอีกี้
เออ มึงดูพุ่นน่ะ น้องทำงานพุ่น
กินราคามานั่งรอเร็วๆจ้าบ่ได้ขึ้นรถ โอ้ย หัวมันร้อนก็เก็บเอาได้ล่ะเอ้ยเนี่ย
ธรรมศาสตร์ ธรรมชาติสวยงามเสมอ
แล้ว ไปขี้เขาป้าด้วยล่ะ น้องจอยน้องจอย บดมึงเร็วๆบดฮอดมาทันแล้วเนี่ย บ่ทันแล้วเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
<laughs> คนฮ้อนฮ้อนมาท่านเลยค่ะ ยายสุวรรณแล้วแล้วฮ้อนมาท่านแล้วยายสุวรรณ <laughs> อิ้วนะตัวซอย ตัวซอยขึ้นหลายแต่ว่ามื้อนี้ จ้างค่าแรงแพงเด้อมื้อนี้เด้อ ค่าแรงแพง ค่าแรงแพง
เบิ่งบักคัตเตอร์เด้อบักคัตเตอร์อยู่ข้างหลังรถน่ะนะ
เตอร์ไปขึ้นน้ำเขาแล้วไปขึ้นนั่งหนาให้พี่เตอร์ไป
มึงนับเบิ่งจำนวนน้องให้มันครบซะก่อน
วันหนึ่งมื้อวานมีแต่บักออโต้ผู้เดียวมื้อนี้ สี่
อืม มึงต้องเบิ่งจำนวนน้องให้มันครบซะก่อน
มาเนี่ยช่วยกัน ดี
มีเด็กน้อยก็ดีอย่างได้ปากได้เว้าบ่เหงา
มาท่านเดียวกันจับจับหลังนั่นบอกเตอร์
เอาบักโซเฟอร์คือยืนอยู่ข้างล่างล่ะบักโซเฟอร์
บ่กล้าขึ้นน้ำเขาเลยเตะบักเจ เจบ่กล้าขึ้นกับเขาเลยเตะเจ
ไปนั่งยังยังท่าน
ฟ้าวแห้งเห็นบ่บ่มีบ่ได้อีหยังมาเลยนี่ บ่ทันได้เรียบร้อยเลยนี่
ปากสามเท่า
ปากเปียกปากเมียก
น้ำแข็งอยู่ถังพุ่นติ
ถังสีชมพูนี่สิ อิ๊วอยู่ใส่ละถุงมือสัน จะคนมันมันเถอะนะ จะคนมันมัน มีสันอยู่ใส่ละมีสันก็ได้ โอ้ยยายบันขึ้นห้อนมาท่านแล้วยายบัน มืออยู่ใส่ละ